วันนี้ก็มีเครื่องเข้ามาใหม่นะครับ ลูกค้าเขาให้ผมหาให้นะครับ เป็นเครื่องหายากเลยแหละตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ เป็นเครื่องรุ่นอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าไป โอเคครับ ก็เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นเก่าถือว่าเก่าแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เป็นเครื่องหายากนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะดูนะว่าเป็นเครื่องรุ่นอะไรครับ เป็นเครื่องเต็มตัวนะครับ ไม่มีเกียร์ อ่า ก็ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ก็ที่ร้านเรารับสร้างเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ทุกรุ่นด้วยนะครับ โอเค ตอนตอนตัดนี้ก็ต้องระวังนะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องเบนซินครับ อ่านี่ Honda นะครับ ตา Honda แล้วขึ้นมาแล้ว อุ้ยเห็นแล้วอะ ก็เป็นเครื่อง เอฟ ยี่สิบสอง บี นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสภาพเครื่องกัน ตัวนี้เป็นเครื่องเก่าญี่ปุ่นนะครับ ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลย ที่ร้านเราก็รับสร้างเครื่องยนต์ด้วยนะ เครื่องรุ่นไหนหายาก หาไม่ได้ก็ลองติดต่อร้านเราดูนะครับ ร้านเราหาให้ได้หมดเลย เพราะว่าผมมี connection ผมมี connection อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีเซลเบนซิน รถยุโรปนี่ไม่ได้หานะเป็นเครื่องเอ่อบ้านเราเครื่องเก่าญี่ปุ่นนะครับ รุ่นไหนผมหาให้ได้นะครับ ใครหาไม่ได้ลองทักร้านเรามานะครับอ่ะลองมาดูเครื่องตัวนี้กันดีกว่า ตัวนี้เป็นเครื่อง Honda นะครับ Honda VTEC เครื่อง เอ ยี่สิบสอง ครับ เครื่องเก่าญี่ปุ่นสวยมากๆเลยตัวนี้ ตัวนี้ผมขายอยู่สองหมื่นกว่าบาทนะครับสองหมื่นกว่าบาท เครื่องเก่าญี่ปุ่นสวยเลย ตัวนี้ครับก็จะเป็น Honda เอ ยี่สิบสอง บี นะครับ จะอยู่ใน Accord ตัวปี เก้าห้าเก้าหก นะครับเอ่อรุ่นไฟท้ายสองก้อนครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวลูกค้าเอาแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า โอเค ก็เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเก่าญี่ปุ่นนะครับ สภาพดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นช่วยเป็นเครื่องหายากแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเครื่องตัวไหนเนี่ยหาไม่ได้จริงๆเนี่ย ลองเอ่อทักแชทเพจมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาให้นะครับ โอเค